พี่โตครับ เมื่อเราปฏิบัติธรรมได้ระดับหนึ่งแล้วครับ เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าจิตเราพัฒนาขึ้นยกระดับขึ้น เราสามารถ สอบตัวเองได้ไหมครับ
ครับผม เป็นคำถามที่ดีมากนะครับผม เป็นการที่เราอะมองตัวตนตัวเองรู้นะครับ ว่าเราปฏิบัติถึงไหนแล้ว ทุกอย่างมันสอบอารมณ์ได้นะ
อืม
อืม มันรู้สึกได้ มันสัมผัสได้นะครับ ถ้าเราปฏิบัติแล้วสัมผัสไม่ได้ เราจะปฏิบัติทำไม
อืม
ใช่ไหม สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นที่ใจเราอะ มัน มันรับรู้ด้วยใจนะครับ มันดูออกไม่ยากนะครับ ส่วนที่ถามว่าเราปฏิบัติธรรมอะ บางคนปฏิบัติมาหลายปี บางคนเพิ่งปฏิบัตินะครับ แต่ก็ยังไม่พัฒนาอะไรเลย จุดสังเกตที่ ที่เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้รู้ว่าเราพัฒนาขึ้นนะครับ มีไม่มากครับ คือเราอ่ะมีความสงบสุขขึ้น มีจิตใจที่เบิกบานขึ้นนะครับ รู้จักให้อภัย รู้จักปล่อยวางขึ้น ไม่ยึดติดขึ้นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือว่า การลดละอัตตาเราอะเริ่มน้อยลงเรื่อยๆ แล้วก็ละตัวตนเราได้ แต่ถ้าเราปฏิบัติแล้วเรายังไม่ละตัวตนเนี้ย ยังไม่พัฒนาไปไหนหรอก เรายังติดตัวตนนี่ของกูนะ นี่กูเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
เออ กูมีบารมีนะ แบบเนี้ย
อืม
กูมีอำนาจนะ ยึดติดในตัวตนแล้ว เคยเป็นนั่นเป็นนี่มาในอดีต เออ ชาตินี้ ก็ยังยึดติดอีก การยึดติดในตัวตนนะครับ มันไม่ใช่เป็นการฝึกจิตที่ ที่ถูกต้องมากนักนะครับ มันจะเริ่มหลงในอำนาจมากกว่า
อืม
หลงว่าเราเป็นนู่นเป็นนี่ ที่จริงเราตัวเราเนี่ยทุกอย่างเนี่ย สิ่งที่เราเห็นเนี่ย สิ่งที่ทุกคนเห็นเนี่ย ผมกับน้องเนี่ย ไม่มีอะไรของเราเลยนะครับ
ครับ
เป็นของสมมุติหมด อืม แล้วเราจะไปยึดติดอะไรนะครับ วันเวลามันก็ยิ่งเสื่อมลง มีแต่ความดีความชั่วนะครับ ที่จะไปอีก ไปต่อได้ แต่ถ้าเราพบทางสายเอก ทางสายกลางแล้วเราก็ไปสู่เส้นทางพ้นทุกข์ได้ จุดสูงสุดก็คือนิพพานนะครับ อารมณ์เราสอบตัวเองได้นะครับ เมื่อเราดูจิตแล้วเราปฏิบัติเข้าถึงในระดับหนึ่งแล้วเราจะรู้นะครับว่าเรายังมีรักโลภโกรธหลงมากหรือน้อยลง ถ้ามันลดลำดับลงอะเราเริ่มควบคุมความเสถียรในจิตได้
ครับ
อ่านั่นแหละเริ่มพัฒนาแล้ว แต่ถ้าเรายังมีอีโก้ยังมีตัวตนยังมี <laughs> อะไรแล้วแต่ โอ้โห มาสารพัดเนี่ย ตรงนี้มันเป็นก่อกำเนิดของอัตตา ตัวตนมาเพียบเลย กิเลสมาเพียบเลย อนุสัยมาพร้อม
ครับ
อืม ยิ่งจะฝังลึกเราไปอีกนะครับ มันเป็นตัวหลอกเฉยๆ มันอาจจะทำให้เรามีความสงบสุขนะ กับสิ่งเหล่านี้ สมาธิมันมีทั้ง มิจฉาทิฏฐิและสัมมาทิฏฐินะ
ครับ
เออ บางทีเราอาจจะใช้สมาธิแบบมิจฉาทิฏฐิ เราหลง ผิดเป็นถูกก็ได้ เห็นกงจักรเป็นดอกบัวก็ได้นะ
ครับ อืม
มีอย่างนี้เยอะนะ ที่บอกว่าเข้าสมาธิสูงๆได้แล้วอ่ะ เออ ไปเป็นนู่นเป็นนี่อย่างเงี้ยครับ โอ้ เป็นเทพเจ้า เป็นพระเจ้า เป็น มหาเทพบ้างเนี่ย เป็นยึดติดเป็นตัวเป็นตนแล้วว่า อุ้ย เราเคยเป็นอย่างนั้นมานะ
ครับ
อืม อันนี้ผมถามหน่อย เราเป็น เราเคยเป็นแล้ว ต่อให้จริงหรือไม่จริงอ่ะ มันดูออกไม่ยากครับ ถ้าคนเคยเป็นแล้วอ่ะ เขาจะไม่ติดกับสิ่งนี้เลย มัน เขาจะยกระดับจิตไปสูงกว่านั้นอีก
ครับ
เออ เราคือจะไม่มาติดกับดักเดิมอีกแล้ว
อืม
เออ ถ้าเราเคยเป็นแล้ว เอา เราเคยสูงยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้ว แล้วมาชาตินี้เราเป็นมนุษย์ เราไปรู้ว่าเราเคยเป็น เราก็จะติดอยู่ตรงนั้นอีกเหรอ
ครับ
เออ เราต้องมาพัฒนาจิตให้สูงไปกว่า ไปกว่านั้นสิ
ครับ
เนี่ยคือเป็นกับดักของพวกอำนาจ พวก
อืม
กิเลสมารที่ สอดแทรกที่มาแฝงกับคนทุกวันนี้เยอะ เพราะคนหลงติด ในตัวตน ไม่ลดละ
ครับ
คำสอนเขาอาจจะดูดีนะ เออ เป็นอย่างงู้นอย่างนี้ เขาดูน่าเชื่อถือนะ สิ่งเหล่านี้มีอยู่ในกระแสโซเชียลมากครับ สิ่งใดดีก็พิจารณาเอาไปใช้ สิ่งใดไม่ดีก็ปล่อยวาง นะครับ เราเลือกได้นะครับ อะไรที่ตรงจริตเรา อะไรที่ตรงกับความชอบเรา แต่ถ้าเรามีจริตชอบแบบนั้นก็ ตรงนี้ก็ตามสบายครับ เออ เราแบบ ไม่สามารถที่จะไปช่วยใครให้หนีจากกรรม หนีกับความรักโลภโกรธหลงได้เนาะ บางคนแค่ตัวเราเองยังไม่รอดเลย
ครับ
นะครับ เราต้องดูตัวเอง เอาตัวเองให้พ้นทุกข์ก่อน กระแสกรรมในโลกนี้มันเยอะนะครับ ไม่มีใครที่จะเก่งได้ไปช่วยทุกคนได้หมด ช่วยทุกดวงจิตได้หมด แม้พระพุทธเจ้าท่านมีบารมีสูงมาก นะครับ กว่าท่านจะบำเพ็ญและบรรลุโพธิญาณ โอ้ใช้เวลายาวนานนับไม่ถ้วนนะครับ ท่านโปรดสัตว์ได้ก็มากนะ แต่ก็มีอีกมากที่ยังไปไม่ได้ เก็บไม่หมด ปฏิบัติวางจิตวางอะไรให้เป็นนะครับ วางอารมณ์ให้เป็นด้วย นะครับ เราอาจจะรู้ เราอาจจะเคยเป็นจริง เราก็ต้องพิจารณาให้เป็นแล้วก็วาง เออ นั่นไม่ใช่ตัวตนเราแล้ว แล้วนี่ตัวตนเราคืออยู่ปัจจุบันเนี่ย ที่จะฝึกจิตได้พัฒนาแค่ไหน แต่ถ้าเราไปติดกับดักนั้น เคยเป็นอย่างงู้น หรือมีอำนาจอื่นทำให้เราหลงว่าเราเคยเป็นเนี่ย เราก็ไป จม เราก็ไปติดกับดักมันเหมือนเดิม เราก็ไม่พัฒนาไปไหน
ครับ
อืม คนที่เคยเป็นจริงๆอะครับ เขาทำงานจิตวิญญาณได้นะครับ อืม จะมีการยอมรับของจิตวิญญาณนะครับ บางคนมโน มโนเองแอบอ้างเองเนี่ย เคยเป็นนู่นเคยเป็นนี่อะครับ อาจจะเป็นความชอบของเรา มันก็ถูกครับ แต่เราพูดได้ เราเคยเป็น แต่ใครจะเชื่อเรา มันก็อีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้าจะทดสอบพิสูจน์จริงๆว่าใครเคยเป็นไม่เป็นนะครับ อืม ระบบจิตวิญญาณมันดูออกไม่ยากครับ คนที่เคยเป็นมา คุณธรรมต้องสูงมาก แล้วจิตวิญญาณอื่นต้องยอมรับด้วย
ครับ
เออ ไม่ใช่ ถึงเวลา อาบทเราตายเนาะ เฮ้ย ไหนวะ เคย มันเป็นมหาเทพนี่ มันเป็นเทพเจ้า เป็นพระเจ้านี่ ทำไมถึงเวลา มีเจ้าหน้าที่
อืม
มาตามตัวไป ไปนรกภูมิ แอบอ้างเบื้องสูง
ครับ
เนี่ยครับ ไม่มีอะไรที่ไปต่อรองหรือช่วยอะไรเราได้เลย เพราะเราไม่ได้เป็นจริง นะครับ ถ้าเป็นจริงอ่ะ <chuckles> คุณไม่ไปอยู่ใน อยู่ในระดับนั้นหรอก อืม เขาสรรเสริญคุณด้วยซ้ำ มีอะไรมากมายเทพเทวามาร่วมอนุโมทนาคุณกับคุณด้วยซ้ำนะครับ คุณไม่ควรตกไปอยู่ใน <chuckles> ในภาวะอย่างนั้นด้วยซ้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ คือใครก็พูดได้ว่าเป็นนู่นเป็นนี่อ่ะ ส่วนเป็นจริงหรือไม่จริงอ่ะ อันนั้นอีกต่างหากนะครับ มันพิสูจน์ยากก็จริงนะครับ แต่ถ้าคนที่มีญาณสูงๆเขาดูออกนะครับ คนที่ทำงานจิตวิญญาณได้อะเขาดูออกนะครับ แต่บางคนเขาสร้างสตอรี่ สร้างจิตวิญญาณเองเพื่อให้มันน่าเชื่อถือก็มีนะ เหมือนกับสร้างแบบว่าตัวเองเคยเป็นจริงเงี้ย
ครับ
คนก็เชื่ออย่างเงี้ย
อืม
มันมีอย่างนี้นะ เหมือนกับเอาสวมอะ เหมือนกับเราไปสวม
ครับ
เป็นตัวเป็นตนเราเองอะ
ครับ
เออ ทำให้เหมือนเป็น คนมีพลังมีบารมีอย่างเงี้ย อืม การทำอย่างเงี้ยมัน มันแอบอ้าง มันหลงตนนะครับ มันกรรมก็หนักเหมือนกัน โทษถึงอบายภูมิ ตกนรกก็มีนะครับ ถ้านำพาคนไปทางที่ผิดด้วยก็ยิ่งเชื่อตามๆกันเนี่ยครับ แต่ถ้ารู้จักพิจารณาแยกแยะปล่อยวางก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใครทำกรรมอะไรก็ปล่อยไปเรื่องของเขา ปล่อยวางครับ อืม ให้กรรมมันเป็นตัวกำหนดของการกระทำเขาเองนะครับ เราไม่ได้สามารถช่วยเหลือใครได้ทุกคน บางคนสร้างกำลังใจได้ ก็อยาก ที่จะแบบ ให้รู้ว่าตัวเองเป็นใครอย่างเงี้ย
อืม
อืม มีคำพูดคำอะไรให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ
ครับ
มันจะถูก มันจะถูกหรือผิด มันก็ต้องดูอย่างหนึ่ง ตัวบทที่เจตนา แล้วการกระทำเขา เจตนาเขาอาจจะหวังดีก็จริง
ครับ
แต่การกระทำเขาอะ มันไม่ใช่อะ เออ จิตวิญญาณมันบอกว่าไม่ คุณไม่เคยเป็นอะ คุณแอบอ้างอย่างเงี้ย มันก็
<chuckles>
มันก็แบบ เออ มันก็หลงไปในวัฏฏะ เวียนวนวนเวียนอยู่ในนั้นแหละ ไปไม่ได้กันนะครับ ถ้าเคยเป็นสิ่งนั้นจริง ถ้าเคยเป็นเทพเจ้าจริง ถ้าเคยเป็นมหาเทพ จริง ถ้าเคยเป็นพระโพธิสัตว์จริง หรือเป็นพระญาเจ้าจริง คุณธรรมมันต้องปรากฏสักวันหนึ่ง และทางจิตวิญญาณคุณ คุณจะรู้เอง จะรับรู้ อืม ไม่ใช่เก่งคนเดียว โห แต่ไม่มีใครรับรู้ยอมรับเนี่ย คุณทำงานคนเดียวได้ไงทางจิตวิญญาณนะ
อืม
คุณไม่มีคนยอมรับ หรือคุณไม่มีบริวาร คุณไม่มีเทพ ชั้นเดียวกันที่แบบรู้จักคุณเลย ถึงเวลาเงี้ยครับ มัน ตัว ตัวแบบทดสอบ ตัวแบบ ที่จะ ทำให้เราแบบยอมจำนนต่อหลักฐานมีเยอะนะ
ครับ
เออ แม้ยุคนี้คนจะดูไม่ออกก็จริง แต่ในด้านจิตวิญญาณหรือคนที่มีญาณสูงๆที่เขาทำหน้าที่จริงๆเขาดูออกนะ ว่าใครเป็นจริงไม่จริงอืม